ก็สวัสดีพ่อจำเนอะวันนี้ครับผมเราได้มาอยู่กับคุณพ่อนะครับ ที่อยู่นี่ประจำนะครับ
อืมครับสวัสดี
นะครับ เป็นยังไงบ้างคุณพ่อช่วงนี้ ปู่ได้เข้าบ่อยไหมช่วงนี้
เอ่อก็เขาว่ามันทุกมื้อแต่ว่ามื้อนี้ก็เลาบ่มาก็ก็ดีแล้วล่ะบ่อยากให้เลามามันเมื่อย
เมื่อยบ่พ่อ
เมื่อยล้าเพราะว่ามาเลาบ่มาซื่อๆมาสูบยาจั่งซี้นะ
อืม โอ้
มาสูบยา
ซึ่งคุณพ่อบ่บ่บ่เคยสูบยา
บ่
อืม
บัดนี้ผู้ใดมาก็เอาแต่ยามาต้อนปู่เพิ่นว่าเพิ่นน่ะกองอีเหล่อยู่ยา
อืม
แต่ว่าเลาคันเลาบ่มาจั่งซี้ก็บ่สูบเกิดมาก็บ่สูบยาเนาะอืมบ่สูบยา
เป็น ผู้ที่บ่สูบยาเนาะ
แม่น
ครับอืม
แต่ว่าคันเลาลงมามันก็ <coughs> สะบั้นใส่รถยาคันเวลาเลาลงมาน่ะ มันอยากสูบสูบโลด
อ๋อ
ผู้เอามาให้ บ่ทันเลาก็ร้องใส่พู้นน่ะ
ฮ้อน
ร้ายเขา เลาเป็นคนมักสูบยามักเว้าแรง เว้าแรงแต่ว่าใจดีอยู่ดอกเลาก็บ่อั่นบังเบียดผู้ใดจั่งซี้นะ คันเลาบ่ใจดีเลาบ่ได้เฮ็ดได้สร้างอิหยังดอกอันนี้ไปสร้างหมดหม้องใดก็ได้ ปู่
ปู่ปู่เพิ่นใจดีเนาะ
อืมเลาเว้าแรงซื่อ
เราเว้า
เออแต่ว่าคือมื้อขึ้นเรือน เลาก็จักสิเป็นจั่งใดก็บ่รู้จักเพราะว่า อ่าผู้เพิ่นเอา เรือนมาถวายให้ปู่มาสร้างให้ปู่นั่น เพิ่นบ่ทันได้มามื้อนั้น ก็รอท่าเพิ่นอยู่จั่งซี้นะรอท่าเพิ่น บาดทีนี้ก็ จนฮอดสี่โมงก็ยังบ่ได้มาอยู่ผู้เอาเรือนที่มาถวายให้ปู่เฮ็ดให้ปู่ บาดนี้ปู่เพิ่นมาเข้าในร่างตู้จำบัดนี้ย่างขึ้นไปบ่รู้แบบ ที่แรกก็นั่งท่าเพิ่นอยู่นี่ทางล่างเรือนหลังใหม่
อืม
ก็นั่งอยู่บัดนี้ปู่ก็เข้ามาทรง ขึ้นเอาเองจั่งซี้นะเจ้าของบ้านเขายังบ่ได้มาอยู่
อืม
ขึ้นไปเอาเองจักศูนย์อิหยังก็บ่รู้จักเลามานึงมาเนืดอยู่ใน ตัวเลานั่นล่ะเพราะว่า ตอนเลาเข้ามาทรงมันสิบ่รู้เมียบ่รู้เมียหยังบ่รู้เมียคิงจั่งซี้นะ มันสิเป็นตนของตัวเลาตัวของปู่ เลาเว้าจั่งใดเลาก็สิเว้าไปโลดจั่งซี้เลาบ่คือเราเดะบ่คือคนเราเดะ เว้าแบบบ่ย้านผิดใจคนจั่งซี้นะความความอั่นตามปู่เว้า บ่ย้านผิดใจไผ บัดนี้ยามปู่ออกแล้วก็โอ๊ยห่าลางเที่ยก็ได้ขอโทษเขาเจ้าพู้นเดะ ซุมเขาเจ้านั่งอยู่ใกล้นำ เพราะว่าเลามาแรงโพดขอโทษขออภัยห่า ปู่เว้าไปจั่งใดก็อย่าไปซาเพราะว่ามันบ่แม่น บ่แม่นตัวเราจั่งซี้นะเวลาปู่เข้ามา
มันเหนื่อยเนาะ
เมื่อยตั่ว
คุณพ่อเหนื่อยเวลาภูเขานี่
เออเวลาปู่เข้ามานี่เมื่อยจั่งว่าเขาเจ้าก็ซื้อนมซื้อหยังมาให้กินบำรุงไว้ ให้อยู่นำลูกนำหลานไปเด้อเพิ่นว่าผู้ใดมาให้พรเขาเจ้ามากราบมาไหว้เขาเจ้าก็ให้พร เพราะว่ามันเมื่อยนำปู่จนมาจ่อยเบิดเนาะพู้นน่ะ
โอ้จอย
สองเดือนนี้แต่ปู่มาทับร่างอยู่นี่
โอ้แล้วแล้วเพิ่นสิมีพิธีมื้อใดครับผมอยู่ศาล
โอ้
อ่า
ปู่เรานี่
วิธีนี่
พิธีทางขอโชค
คือคือคือสิบ่มีคือว่า เลาสิให้โชคเลาบ่ได้ทำพิธีหยัง แต่ฉลองโบสถ์มาแต่ก่อนสิบหกงวดต่อกัน
อืม
เอ่อคันเลาสิให้คนเลาสิมาร้องบอกคือคืออั่นมื้อขึ้นเรือนล่ะ
อ๋อ
เลาสิเป็นแบบนั้นโลด
มื้อมื้อขึ้นเรือนนี่ เพิ่น
เลาร้องเลา
ฮ้องฮ้องว่าจั่งใดเนาะครับพอบอกได้บ่พอจำได้บ่
ร้องบอกว่าถามเขาเจ้าว่าซุมมาหลายหลายเลาว่า อ่ากูสิขึ้นเรือนกูเวลาเก้าสิบห้านาทีเลาว่า
เก้าห้าตัวนี้
เก้าห้า
เออเก้าห้าเออ
เก้าห้าหนึ่งห้า เนาะเก้าห้าหนึ่งห้า
เก้าห้าหนึ่งห้า
อืม
โอ
เพราะว่าคันก็ไปถ่ายเอาเลขบ้านเลาพู้นล่ะ
้
เลขที่บ้านอีก
เราก็ เออเลาก็บ่รู้จักคือกันเวลาเลาเข้ามาเนาะจักเลาเว้าหยังมันก็จำบ่ได้จั่งซี้นะ
อืม
มันก็เป็นลางลางจั่งซี้นะ
เก้าห้าหนึ่งห้าเนาะที่ที่เพิ่นมาประทับร่างปู่พ่อแล้วก็
อืม เออเออเออ
ปู่เพิ่นก็ได้อุทานออกไปเป็นตัวเลข
เออก็
ครับ
แต่ก่อนก็เป็นจั่งซี้ล่ะเลาก็สิมาร้องบอกโลดบ่มีทรงดอกบ่มีทรงมาเฮ็ดมาหยังแต่กี้ก็ได้
แต่ก่อนก็บ่มีคือกันเหรอ
บ่แต่แต่ปีฉลองโบสถ์ปีห้าแปดห้าสิบเก้าพู้นน่ะ
บ่เคยมี ครับ
เออเวลาเลาสิบอกเลขเลาก็ร้องบอกคนก็แห่ต้นเงินไปจั่งซี้ล่ะฮอดวัด ตั้งแต่พี้สุดบ้านกับ สมัยแต่กี้มันหั้นบ่มีอั่นพวกมาถ่ายทำจั่งซี้แต่กี้ มันก็บ่กระจายไปไกลจั่งซี้นะ
อ๋อ
แต่ปานก็ยังได้ ฮ้วย เงินหลายสร้างโบสถ์สร้างจนได้ฉลองแล้วไป จนได้ฉลองจนเลาก็เฮ็ดเหรียญนี่ล่ะเหรียญของเลาเหรียญรุ่นฉลองโบสถ์อ่าหน้าหนึ่งเป็นของปู่วิบูลย์ หน้าทางหลังนี่เป็นรุ่นฉลองโบสถ์วัดศรีสว่างวงศ์ก็ปู่นี่ล่ะให้ฉลองก็ก็จะได้เฮ็ด ปู่ตาเรานี่ล่ะ ชุดนั้นจนได้บอกเลา ปู่เอ้ยว่าซั่นอย่ามาบอกเลขคนเด้อว่าซั่นแหล้ว อ่าทั้งทั้งก็อยากให้เพิ่นได้อยู่ดอกแม่นบ่แต่ว่ามันก็มาแพ้เรามันเมื่อยมันล้า หันใจก็บ่อิ่มได้ไปเข้าน้ำเกลือตอนนั้นตอนฉลองโบสถ์น่ะ
มามาเข้าพ่อนี่บ่ครับแม่ครับ
จ่อย แม่นแต่พ่อจำนี่ล่ะมีผู้เดียว
อืมมีผู้เดียวที่ปู่ประทับร่างได้ปู่เข้าร่าง
มีผู้เดียว
แม่นแม่นเบิด
ได้
ในประเทศมีผู้เดียวมีพ่อจำผู้เดียวเท่านี้ ในดอนปู่ตา คือว่าพ่อนี่ก็เป็น ทายกวัด
อืม
อ่าแต่ก่อนก็เป็นผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวนี้ยังเป็นสมาชิกอบตอยู่
อืมเป็นอบตตอนนี้ก็เป็นอบตอยู่
บัดนี้ แม่น ยังเป็นอบตอยู่
อืม
บัดนี้ก็ พาเขาเจ้าสร้าง ก็จนแล้วพู้นล่ะโบสถ์น่ะไป ก็อดเอาแต่กี้สร้างโบสถ์แล้วฉลองแล้วก็เลย บอกปู่อย่ามา บอกเลขคนเด้อปู่เอ้ยว่าซั่นแหล้วเหลือโตน
ร่าง
ชาติลูกหลานแหน่ว่าซั่นแหล้ว คันคันบ่ลงมาคันบ่มาจั่งซี้เลาก็บ่มาเข้าอยู่นำเรือนแต่ว่าแต่ปานยังลอยไปบอกอยู่ขนาดห้ามเลาไว้ไปบอกยามคืนยามอันนั้นอ่าเลาสิไปบอกอยู่เรือนอ่าหาลางเที่ยยามคืนนี่ยายอยู่เรือนจนเลาลึงแล้วนะไปร้องบอกบอกผู้เดียวแต่ยายนั่นร้องท่วมเรือนอยู่นั่นอ่ายามเลาสิสูบยายามเลาสิอยาก
อ๋อ อืม
อยากสูบยาอยาก
อยากสูบยาจั่งซี้นะ
ยามเพิ่นมาประทับร่างเนาะ
เออประทับร่างคือเลาแนวเลามักคือยาสูบอย่างเดียวคันเลามานี่ฮ้วยยากองอีหลีพู้นเนาะนำหมู่นี้
ม่วนต่อม่วนเลย
สูบเทื่อละสามกอกสี่กอก
โอ้
จนว่าคนว่าฮ้วยมันบ่แม่นเป็นบ้าบ่ห่าลางคนว่าบ่แม่นจ้ำเป็นบ้าฮ้วยเป็นจั่งใดปู่พาเฮ็ดเนาะปู่พาสูบเนาะอืม
<chuckles> ปู่ไปเฮ็ด เพิ่น
ทั้งๆที่เราบ่สูบยานี่ล่ะ
ครับเข้าเกือบปู่จะประทับร่างซุมื้อบ่อยไหมมื้อมื้อหนึ่ง
บ่บ่ อ่าห่าลางเที่ยคันมีเรื่องจำเป็นเลาสิมาโลด
อ๋อ
มีเรื่องจำเป็นมีมีแบบว่าเลาสิบอกว่าเฮ็ดอันนี้เด้อเฮ็ดอันนี้เด้อเลาสิเข้ามาบอกคือว่าเป็นผู้สื่อสารกับเลาจั่งซี้นะความหมายคันอยู่ธรรมดาเลาสิบ่มาเลาสิบ่มาทับเลยบ่มาใกล้
แต่ อยากให้ปู่มาประทับนะจะได้
บ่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 มาดอกบ่มาจั่งใดก็บ่มา
บ่มาติ
บ่
คันบ่ถึงเวลาปู่บ่มาอา
อืม แม่นเราสินิมนต์เลามาเลาก็บ่มาเลาก็เบิ่งอยู่จั่งซั้นล่ะนั่งหัวขวนเราพู้นล่ะห่าลางเที่ย
เพิ่นเพิ่นเผื่อเพิ่นอยาก
อืม
อยากจะได้ช่วยสร้างอยากจะได้ออกถ่ายทำหน่อยนะแต่ถ่ายทำได้เนาะถ้าเพิ่นลงมานี่เนาะ
อืม บ่มา ก็บ่เป็นหยังก็บ่เป็นหยังดอกเลาก็บ่ได้หวงห้ามอิหยังดอกเพราะว่าเราก็บ่แม่นพระสงฆ์องค์เจ้าบ่พาสิไล่เราสึกเนาะ
อืม แม่นครับ
คิดแล้วก็ได้เราก็เป็นโยมถือว่าเรารับมารับกรรมรับเวรมาจั่งซี้ก็ว่าได้ความหมายเราก็เพราะว่าเลาว่าเป็นลูกเลาอ่าแต่ชาติก่อน
อ๋อ
บัดนี้ก็เลยมาเกิดจั่งซี้นะเลยมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นคนจั่งซี้ล่ะว่าเลามาจากสร้างอิหยังเลาก็มาเนรมิตมาออกในลูกเลาให้ให้บอกคนจั่งซี้นะคือจั่งศาลาอยู่นี่แต่กี้บ่มีบ่อันคันเป็นป่าอยู่เดะนี่ศาลาที่เขาเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้
ครับ
บัดนี้เลาก็มาบอกให้เขาถางป่าแต่กี้ถางบ่ได้เดะผู้ใดถางก็มีแนวเป็นไปโลดป่าอยู่นี่คือว่าคันเลาอยากเฮ็ดหยังเลาก็มาเข้าในทับร่างว่าเฮ็ดอันนี้ให้กูเด้อเฮ็ดนี่กูเด้อก็ได้เฮ็ดตามเลานี่ล่ะบัดนี้อยู่ในวัดหั้นก็เป็นของเลาคือเก่าเดะน้ำบ่อน้ำสร้างอยู่ในวัดอ่าวัดใกล้ๆล่ะหนองบัวบานน้ำแต่โบราณแต่ชาติก่อนพู้นล่ะ
อ๋อครับ
แต่ว่าก็มีผู้มาเบิ่งแล้วล่ะเขาสิมาเฮ็ดให้อยู่สิมารื้อมาปรับปรุงให้น้ำขึ้นมาคือเก่าปีฉลองโบสถ์นั่นเนาะอ่าเขาเจ้าก็หวังดีนั่นล่ะพวกพระมาไปจำพรรษาอยู่นี่ว่ามุงไว้ซะว่าซั้นบัดนี้มันพอดีมุงปั๊บน้ำหายหนีไปเลยแต่กี้มีน้ำอยู่ตลอดเดะน้ำอยู่ในวัดสิมีน้ำตลอดเราว่าบัดนี้เราก็มาประทับร่างมาทรงคือเก่าผู้ใดพาสู่รื้อสร้างอ้วนมุงสร้างเลาว่า อ่า
อืม
ผู้ใดมามุงสร้างว่าซั่นเลาก็บ่เลยของก็เอาออกปีนี้ล่ะ มันบ่แม่นแนวแล้วว่าสิมามุงสร้างบ่ได้เลาหันใจบ่อิ่มแล้วว่า น้ำก็หนีแต่มื้อพู้นเลยแต่มุงไว้ ผมว่าคันเฮ็ดอันนี้ศาลาแล้ว ฝนเซาตกนี่ก็สิพาเขาเจ้ารื้อให้เลาทำพิธีเฮ็ดคือเก่า เลาก็ร่ำไรแต่นำสร้างเลานี่ล่ะ ว่าเฮ็ดให้กูแหน่จั่งซี้ล่ะ ความหมาย ลำพังเรานี่บ่รู้จักบ่คาดการณ์ล่วงหน้าไปได้ดอกคันปู่บ่มาบอก
มันก็เหนื่อยเนาะถ้าคันปูมาแล้วก็เหนื่อยต้อง
มันเมื่อย มันเมื่อย มันของคนบ่สูบยาเนาะก็จนยามเบิ่งแว่นเจ้าของพู้นน่ะก็มับก็ลุบ
ทำตาม
นอนมื้อหนึ่งก็นอนบ่ได้พู้นเดะมื้อหนึ่งแต่เขามาเฮ็ดอิหยังผิดอยู่นี่
อ๋อ
หกทุ่มได้ลงมาพ่อได้ลงมา มาแต่งขันธ์ห้าขันธ์แปดบอกเลา
อืม
ว่าเขามาเฮ็ดอิหยังผิดบุคนมาแต่ทางอื่นพู้นล่ะ
ครับ แล้วลูกหลานจะมาขอพรขอโชคขอลาภ
ว่า เออนี่บ่เป็นหยังดอกมาจั่งซี้บ่เป็นหยัง
อืมต้อง
มาจั่งซี้บ่เป็นหยัง
ขอจั่งใดแน่ คุณพ่อลองลองแนะนำหน่อยครับบางทีลูกหลานมาจากที่อื่นมาขอโชคขอลาภหรือมาขออะไรได้บ้างตรงนี้ครับ
อ่า อืม คือเขาเขาเจ้ามากราบมาไหว้เราก็บ่ได้บาได้บนหยังหรอกเนาะมากราบมาไหว้บัดนี้
ครับ
ห่าลางคนเพิ่นก็เนรมิตให้เห็นโลดเดะ
แม่นบ่ครับ
เออคือปู่มามื้อเช้านี่มาแต่ไสหึเพิ่นว่ามาแต่ไสหึ
ไอ้อะไรพ่อ
แต่มาแต่กาฬสินธุ์บ่หึมามื้อเช้า
ครับมาแต่กาฬสินธุ์
มาแต่กาฬสินธุ์
นิรมิตจั่งใดครับ
อ่าเห็นตัวเลขเลย
เห็นมีเห็นตัวเลขอยู่เนี่ยอยู่หน้าศาลปู่นี่
เห็นตัวเลขอยู่หน้าปู่นี่
ตัวเลขตัวใดครับ
สามห้าสาม
สามห้าสาม
คนกำลังไปเบิ่งเต็มหมดมื้อเช้า
สามห้าสาม
โอ้สามห้าสาม
สามห้าสาม
บ่สามห้าสามเหมือนกันบ่
อ๋อนิรมิตเห็นเลยดิ
เอออยู่ วันนี้เรามีแต่เห็น
ก็บ่หนีจากกันดอกเนาะห้าสาม
งวดก่อนนี่กันงวดก่อนเราก็มาเห็นอันแปดสามแม่นบ่
ครับ
งวดก่อนเรามาเว้าอยู่นี่ล่ะงวดก่อนเห็นแปดสาม
มื้อเช้าว่าสิซื้ออยู่
อ๋อ
บัดนี้
คือ
สามห้า
มื้อนี้
บ่มีคันมีผม
สาม
สามห้าสามแล้วว่า
บอกแล้ว มีอยู่แต่ว่าเก้าห้าสามมีมัน
อืม
อื
แพง
ม
เลขอันนั้นเฮานะ
เพราะว่า
โอ้แม่นอยู่เจ้าซื้อโลด
บางคนมามันก็บ่คือกันคนเนาะ
ครับ
ผู้เลาอยากสัมผัสอยากให้เฮ็ดให้เห็นจั่งซี้เพิ่นก็เฮ็ดให้เห็นจั่งซี้ความหมาย อ่าห่าลางคนมาก็บ่เห็นหยังห่าลางคนมาก็มาถ่ายทำนำกกไม้ก็เห็นจั่งซี้นะ
ครับ บางทีแล้วแต่ดวงเนาะ
คือว่าอืม แล้วแต่ดวงแต่บุญวาสนา แม่นแม่นเห็นแล้วแม่นบอกแล้วห่าลางคนเพิ่นก็บ่ซื้อ คันบ่มี อ่าวาสนาบ่มีบุญแต่เก่าเราก็ได้มันก็บ่เห็น มันเป็นจั่งซั้น
อ๋อตอนนี้ศาลาก็ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะปู่
เออกำลังเฮ็ดอยู่นี่ล่ะกำลังเฮ็ดเฮ็ดนำคุมื้อ
ใกล้จะ ครับนี่เราอยู่กับพ่อจำนะครับคุณผู้ชมนะครับก็ญาติธรรมก็มาทำบุญเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณคุณพ่อมากเด้อคุณพ่อมีอะไรจะฝาก ญาติธรรมไหมกำลังชมอยู่ครับตอนนี้
อ๋อมื้อนี้ก็ สิก็ฝากไป อ่าพวก เอฟ ซี บ่เขาเอิ้น เอฟ ซี บ่พวกที่เพิ่นเบิ่งเขาเอิ้นอิหยัง
ครับ
เอฟ ซี เอฟซี
เอฟซี
ครับพ่อเอฟซี
เออ
ครับ
แฟนช่อง
เอฟ ซี ก็ฝาก อ่าความไปก็คือว่า ก็อยากให้มาร่วมทำบุญอ่าให้ปู่เรากำลังเฮ็ดกำลังสร้างอยู่ก็ขอให้ เพิ่นมาหรือว่าผู้เพิ่นนั่นมาถ่ายทำอยู่จั่งซี้ก็ถือว่าเป็นสายบุญอ่าดึงคนมาจั่งซี้เนาะ
ครับ
ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงหรือว่าอ่าทำงานอันใดก็ให้เจริญรุ่งเรืองอ่าก็ขอให้บุญบารมีของปู่เราจงนำปกปักรักษาเดินทางโดยสวัสดิภาพกลับบ้านกลับช่องก็ได้ขอให้เจริญเจริญทุกคนทุกคนให้ร่ำร่ำรวยๆให้ถืออ่าเลขหรือว่าเป็นโชคเป็นลาภเนาะอ่าค่อยสิมีเงินมีคำมาเฮ็ดมาสร้างก็ขอเพิ่งบุญบารมีปู่เราผู้มีหูแก้วตาทิพย์นี่ล่ะให้ชักชวนคนมาอ่าทำบุญสาธุเด้
สา
อ
สา
ธุ สาธุเด้อครับสาธุครับ
ธุสาธุสาธุสาธุ